สวัสดีครับผมเฉลิมเกียรติมีสังเกตครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการปีนแบบ Reanchor นะครับในกรณีที่มุมในการ set anchor เนี่ยนะครับมันมากกว่า 30 องศานะครับ การปีนแบบ Reanchor เนี่ยก็จะมี จุดยึดอย่างน้อยนะครับ2จุดก็คือจุดยึดแรกที่เราปีนขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีจุดยึดที่ 2 เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงหน้างานได้อย่างปลอดภัยนะครับเมื่อเราปีนขึ้นมาถึงนะครับให้เราทำการ Changeover ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เมื่อเราทำการ Changeover เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการเคลียร์เชือกเส้นที่เราขึ้นมานะครับออกไปทางฝั่งซ้ายนะครับและเชือกที่เรากำลังจะไป นะครับให้มันอยู่ฝั่งขวาของเรา จากนั้นให้เราเอาตัวกันตกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับขึ้นมาและใส่เข้าไปที่เชือก เส้นที่เราต้องการจะไป ครับเมื่อใส่กันตกเสร็จแล้วให้นำอีกหนึ่งเส้นนะครับมาใส่ที่ Chest Ascender ของเรา เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับให้เราย้าย Hand Ascender ของเรา มาจับเส้นที่เราใส่ Chest Ascender ไปเมื่อสักครู่ จากนั้นให้เราทำการ Belay ตัว Descender ลงมานะครับเมื่อเรา belay descender ลงมานะครับตัวเราจะนั่งอยู่ใต้คานเส้นที่เราต้องการจะเดินทางไปเนี่ย 100% จากนั้นให้เราปลด descender ออก ดึง backup เข้ามานะครับ และปลด backup ออก นะครับเมื่อเราทำการย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสามารถปีนต่อ ไปได้ โอเคนะครับเมื่อเราโรยลงมาแล้วนะครับแล้วเราต้องการจะข้ามกลับไปเพื่อลงไปสู่ ด้านล่างนะครับก็ให้เราทำย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับเคลียร์เชือกเส้นที่เราไม่ได้ใช้นะครับออกไป ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเอา backup ของเราอีกหนึ่งตัวขึ้นมา ครับใส่เข้าไปที่เชือกเส้นที่เราจะลง เชือกอีกหนึ่งเส้นนะครับใส่เข้าไปที่ chest ascender ของเรา ดึงเล็กน้อย จากนั้นนะครับให้เราทำการปล่อยตัว descender ของเราลงมานะครับ เมื่อเราปล่อยลงมาตัวเราก็จะนั่งอยู่ในเส้นที่เป็นแนวดิ่ง 100% นะครับก็ให้เราปลดตัว descender ออก จากนั้นก็ปลด backup ของเรา นั้นเคลียร์เชือกนะครับ เส้นที่เราจะลง ทำการ Changeover นะครับ ยื่นนะครับทำการ Changeover นะครับเมื่อเราทำการ Changeover ได้แล้วพร้อมจะลงก็เก็บ Hand Ascender ของเรา ครับเคลียร์เชือกให้ดีนะให้พันตัวเองนะครับ ปรับการตกให้เป็น auto และเริ่มโรยตัวลง